สวัสดีค่ะ กลับมาในรายการคิมมี่มีเฮอีกแล้วค่ะ ยูฮู ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราสั่งซื้อพิซซ่าของนาเซียมาแล้วค่ะ
ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อเอ่อคาเฟ่คาส
ไม่ใช่ คาวาลีคาซ่า
อ๋อคาเฟ่คาซ่านะคะ
มาไหนเปิดให้ดูหน่อย
ถ้าไหนพร้อมแล้ว นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอ้ยลมลมลม
อ่ายกขึ้นมาเออ
ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราพร้อมการกินกันแล้ว เราก็ไปกินกันเลยสิ กินเลยนะคะ ชิ้นแรก อืม ใครพร้อมแล้วก็มากินพร้อมกันเลยนะคะ อืม มีความเผ็ดนิดนึงอะค่ะ
รสอะไรทราบไหมคะ
ต้มยำกุ้งเผ็ดค่ะ
อืมต้มยำกุ้งเนาะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ น้ำตาจะตกอยู่เนี่ย ความชอบความเปรี้ยวได้หมดเลยนะ แป้งมันแบบเนื้อดีมาก หายแล้วเหรอ มันจะมีส่วนผสมเห็ดนิดนึงแล้วก็กุ้งนะคะแล้ว อร่อยมากนะคะ หนูให้เป็นคะแนน ห้าดาวทีเดียวค่ะ ก็ใครสนใจพิซซ่าที่ป้าเชียงทำนะคะ ก็สามารถไปติดต่อได้เลยนะคะ คือเบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง แปด สอง สอง หก สี่ นะคะ
เลิศค่ะ
แล้วนี่ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่มีเยอะๆเลยค่ะ นี่สามารถดูได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถติดตามชมได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมคลิปหน้าๆนะคะ บ๊ายบาย
Okay. Yeah.
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้คิมมี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ